สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ครับผมท่านผู้ชมนะมาที่ Sweet Bonanza แบบธรรมดาครับผมท่านผู้ชมนะเวลาตอนนี้คือเที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีครับผมห้าสิบสามและเราจะมาลุ้นคูณร้อยคูณห้าสิบดูซิว่าจะมาเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็กซ์ เค ยู ครับผมประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมฝากครั้งแรกครับผมรับฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบฟรีสปินนะตามเงื่อนไขต้องทำ turn ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับสายโบนัสนะถ้าพร้อมแล้ว เราจะไม่หักโหมครับผมท่านผู้ชมนะเราจะไปรอบละ สามพัน ครับผมท่านผู้ชมน่าจะได้สักสามรอบนะท่านผู้ชมนะอ่าไปเลยดีกว่านะไม่ต้องพูดเยอะ จัดมาลูกรักครับผมท่านผู้ชมนะ Sweet Bonanza ลูกรักของเราครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดให้จัดไปครับผม โอ้ตัวคูณนะ ตัวคูณมาไหมเพื่อน โอ้โหสวยงามมากครับผมไม่ได้เลยเลย โอ้โหท่านผู้ชมนะเปิดฟรีรัวๆครับผมท่านผู้ชมนะสุดยอดแล้ว โหเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เปิดหน้าเกลียดมากครับผม แปดร้อยกว่าบาท มันเป็นอะไรวะช่วงนี้ครับผมท่านผู้ชมนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมได้อีกรอบสองรอบผม แตกยากแตกเย็นนะผมท่านผู้ชมนะ Sweet Bonanza นะ ผมเห็นคนอื่นเล่นนะซื้อพันสองซื้อสามพันเงี้ยแตกทีหมื่นสองหมื่นสาม มากำไรสี่พันเนี่ยเลิกแล้วมา ดูดิ ไม่ไหลอะไรเลยผมท่านผู้ชมนะงงว่ะ ยอม ผมเลยยอมใจพี่เขาจริงๆครับผม เออคูณสองยังมา โอ้โหคูณสิบแปดครับผมท่านผู้ชมนะแต่ดูชนะเจ็ดบาทวัตถุฟัก ให้ตายเถอะ ไม่ได้ไหลไม่ได้คูณครับผมได้รอบเพิ่มมาอีกห้ารอบผมก็ยังดีครับผมท่านผู้ชมนะต่อชีวิตให้เราหน่อย บังใครดิเพื่อน บังใครดิลูก บังใครลูก อ่าโหลดนะผมมี reload ด้วยนิดนึงนะเมื่อกี้นะติด reload ด้วยนะ คูณเลยไม่ตกเลย มาอีกนิดนึงครับผมอีกนิดนึงนะ จะได้ไม่ต้องขาดทุนเยอะครับผม ยอม ฉันยอมเธอแล้วเรียบร้อยผมท่านผู้ชมนะ ไปต่อ ลุย ขอหน่อยเถอะ โอ้โหท่านผู้ชมนะมันเปิดฟรีอะไรขนาดนี้วะดูดิ โอ้โหเล่นไม่ได้แน่เลยนะช่วงนี้นะ โอ้โห เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนไหลไปอีก โอ้โหหมดแล้วเหรอ โอ้โหคูณยี่สิบห้านะมารอบนี้เฉย อีกสองเปิดครับผมท่านผู้ชมนะจะรอดไหม จะรอดไหม จะรอดไหมเพื่อน โอเคคูณเราเยอะนะรอบนี้นะคูณเราเยอะนะสามสิบนะสองพันเก้าเจ็ดสิบสวย มาฟื้น ฟื้นครับผม โอ้โหแตงโมแตงโมแตงโม เอาว่ะรอบนี้ซื้อ สามพัน แตก ห้าพัน เว้ย อ่าท่านผู้ชมนะ ตามทุนอยู่ไปต่อ ไป โอ้โหท่านผู้ชมนะ ลุ้นจริงๆนะซื้อ สามพัน เนี่ยลุ้นมากครับผม ไม่ค่อยไหลอะ โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ตอนแรกเหมือนจะฟื้นมานะท่านผู้ชมนะเหมือนจะดีแล้วนะ ตัวคูณมันไปไหนวะท่านผู้ชมนะ บอกผมทีเถอะ ร้อนแล้วเนี่ย โอ้โหมาเปิดนี้เฉย เปิดเมื่อกี้ไม่มาผมท่านผู้ชมนะงงยอม วัดเลยแล้วกันครับผมท่านผู้ชมนะ หกพัน แม่งวัดแม่งเลยครับผมท่านผู้ชมนะ ผมว่าจะมาชิวๆแล้วไม่ชิวละเริ่มไม่ชิวแล้วท่านผู้ชม ไป หกพัน นะเปิดสุดท้ายผมจะได้จะเสียจะลงแล้วกันคลิปนี้ผมจะได้รู้กันนะ ว่า Sweet Bonanza ช่วงนี้มันแบบยังไงนะ ดูดิมันน่าไหลแต่มันไม่ไหลผมท่านผู้ชมดูลายดิเห็นปะ มันต้องครบแปดตัวผมท่านผู้ชมนะ เยอะเกินเจ็ดตัวพอแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมนะเหลือสี่รอบ โอ้โหแม่งเอ้ยเกลือจัด โอ้โหท่านผู้ชมเลิกอย่าไปเล่น โอเคไปแล้วร้อนว่ะบ๊ายบาย